ถ้ามันไม่อยากโดนซ้อนกันกูว่าแม่งจับคู่ตีก็จบแล้วแม่งเยอะเกินไปว่ะทำไมมันดูเยอะจังวะ
ไหลใจเนี่ยเอ้ยตรงกลางมัน
เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
เองดูสีที่มันใช่ไหมเนี่ย
ตีมันอะซอมบี้อะซอมบี้อะ
มันบวกกันก่อนสวย
นี่ไงเราเอาดิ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  ในทางขวาเนี่ยมาเลย
เอาเลยเอาเลย
ใช่ใช่ดีเอ็มเอสป่าวะไม่ใช่หรอ
ไม่มึงบีบไปเลยบีบให้มันไปตีตรง
บีบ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 
เอ้ยเอ้ยพี่ไม่ต้องยิงก็ได้นะบีบไปเฉยอะ
เอ้ยไม่ไอ้ตีนี้ไม่ต้องยิงเยอะนะจิบกระสุนไว้ยิงกับแก๊งใหญ่เลย
นี่ไงดีเอ็มเอสเนี่ยเอาดิตายน่ะยิงหลังฟรีเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยชนเลย
ยิงฟรียิงฟรี
ผมล้มนะ
หลังระวังโอเค
เอ้ยหลังมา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 
เข้านะหลังเข้านะหลังเข้านะ เอาไงดีเอาหน้าเอาหลัง
เฮ้ยเอา
ชนหลังก่อนไหม
เอาไดวันนี้ก่อน
เอาดีเอ็มเอสก่อนได้ไหม
ไป
ไป
ดันเอาไดวันนี้ก่อน
ผมล้มผมล้มผมล้ม
คำเพื่อนคำเพื่อน มันลบเยอะเปลี่ยนมีดเปลี่ยนไม้หน่อย
จอดไปซ้ำไปจอดไปซ้ำ
พี่เนี่ยรอยิงช่วยนะพี่เนี่ย
เปลี่ยนปืนสกอตซ้ายมือหน่อยขอคนนึงเปลี่ยนปืนสกอตหน่อย
สวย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  เอ้ยเล่นรวมไหมนะเล่นคอนไว้เล่นคอนไว้
มารอครับมารอครับ
หมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
รอนะไอ้ชนเลยดิชนเลยโอเคดิชนเลยชนเลยชนเลยเอาเอ็มเค
มาตอนนี้เลยมัน
เอาตีตีมีก่อนนะ
ล้มล้มล้ม
ล้มอีก
หยิบไม้มาหยิบไม้มาเฮ้ยเอาดีเอ็มเอาดีมา
ผมล้มนะผมล้มนะเอ้ยพี่ยิงปืนก่อนยิงปืนก่อนสวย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  เอ้ยเล่นกันเป็นกลุ่มนะเล่นกันเป็นกลุ่มพี่เหนียวพี่เหนียวตรงผมปืน
โหเล่นปืนหน่อยพี่เขาลุกเยอะ
เออกูเล่นให้อยู่
ฟาตายป่ะไม่ตาย
ไม่ตาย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 เล่นไปเล่นไปเอ้ยเล่นรวนไว้เล่นรวนไว้เล่นรวนไว้
สวยฟ้า
ตายกระสุนกูหมดนะไอ้แบนมีกระสุนไหม
มี
เอ้ยเอ้ยพี่ได้พี่ดันมาตรงผมเลยวะเหมือนผมจะโดนนะ
ปล่อย
กู reset กระสุนครับกูไม่มีแล้วนะ
พี่ช่วยผมตรงกลางหน่อยตรงกลางอะตรงกลางผมโดนนะ
กลับมากลับมาวนมาบ้านเก่าวนมาบ้านเก่าใจเย็นใจเย็นให้เขาบอกกันไป
เออผมมีปืนเดี๋ยวผมยิงได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฟังพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เรารอ
ไม่ต้องรีบรอ
รอ
เฮ้ยกูเชื่อกูตีไป10 หัวเลยกูไม่ได้อ่านว่านี้ควายเอ้ย
เหมือนกัน
เฮียกูตีไป10เลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เล่น safe เล่น safe
มีตัวปืนตรงกลางตัวเดียวนะไม่มีแกง
ไอ้ตัวกลางเนี่ย
79ก็ได้เดี๋ยวไปเล่น
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันนี่ไงเล่นเล่นเล่นงูกินหางเลย
งูกินหางเออ
เอ้ยเดี๋ยว
ไปทำเลย
ไม่เอา7 9ปล่อยเขาบอกเลยไปรอ
รอเขารี
ปล่อยเขาบวชเองจะรีบไปไหนอ่ะ
รอวัดเลย
เอาเลยไอ้แกงชมพูมันหนีเหรอ
ปล่อย
ปล่อยไงชมพูแบงชิว
ให้เขาวัด
อะไรไม่ได้
รอเขาวัดกันเสร็จได้
เสียดายว่ะเฮียกูเสียดายมากเลยว่ะ
รอบหน้า พี่สีน้ำตาลโหดอยู่เนี่ย
สีน้ำตาลมันเหมือนจะกลืนนั่นน่ะ
รอบหน้ากูกลัวไม่ได้แบบนี้นี่
เอ้ยเอ้ย เพลงอะไรนะ
น้ำตาลคือแก๊งอะไรอ่ะพี่
เปิดเพลง
โอ้ยน้ำตาลกลืนนะเนี่ยทำเป็นเล่น
วอฟัก
ไม่โหดนะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เอ้ยไม่
ยิงฟรีนะ
ไม่แต่ว่ารีเฟกปืนคุมเกมอยู่นะเอ้ยเอ้ยแต่ว่าน้ำตาลเหมือนจะ
เอ้ยน้ำตาลกลืนแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตายคือจบ
น้ำตาลหน้าได้แดก
ถ้าปืนตายจบแล้วนะ
โหดจัด
แม่เปลี่ยนมีด
แก๊งอะไรวะน้ำตาลอ่ะใส่โปรเทคอยู่ด้วย
เฮ้ย779จะมาเนี่ย
ซ้ายมือนี่
เอ้ยชมพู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 อะ
ต้องสั่งหารแล้วแหละ
ไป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 
ชมพูมันมึนจังวะ
จับครับจับไม้แล้ว
เฮ้ยชมพูมันถึกจังวะไอ้เหี้ยอยู่ยันจบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูจัดทวั
เลย
ไปสอง
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว
เล่นได้นะตอนเนี้ยกูเล่นได้นะเว้ย
อุ้ย
เนี่ย timing เราเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เล่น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 
เดี๋ยว
เปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเขาชุบเยอะเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย เราเยอะกว่าเปลี่ยนมีดเลยเขาชุบเยอะ เปลี่ยนมีดหน่อย
กูตายได้ไง อุ้ยชิบหายแล้วมงรีเฟกหมดเลย จอจะตายแล้วน้องออส สวย มาละ ดีงานนะ
ตายลง
ชุบเพื่อนอีกดิชุบเพื่อนอีกดิ
ดูดิมาเยอะเข้าหัว ปึ๊บหมุน
ไอ้ลบกูจะต่อย
ตายแล้วตายแล้ว กี่คิวมันมีคิวของวอลโทนไปด้วยดิครับ
เกือบแล้วมึงไม่ชุบเลย
น่าจะเกือบถึง10อยู่มั้งมันมีคิวของวอลโทนไปด้วยก่อนนั้นนะกลางร้าน
ไปนอนอะไรตรงนั้นเยอะ
แต่ก็เอาไปเยอะอยู่นะ
ล่วงหมดเลย กูโดนไม้เดียวสองคนไหนอย่าล่วง
เออ
แพ้หรอ
ได้เพื่อนได้
ไปใส่กระเป๋าด้วยมีกระเป๋าอะไรน่ารักน่ารักไหมอะ
มันจัดอ่ะมันจัดอ่ะเก็บหมดอ่ะ
รออะไรมันจริงแบบเล่นเล่นงูกินหางอะอย่างมันอะ
อยู่ไงอ่ะ
ไม่ผมอยากลองเล่นแบบโดนสองอันลุมอะมันน่าจะมันนะ
เอ้ยมันดูยังไงว่าเราฆ่ามันเท่าไหร่วะ
กด stat แล้วก็ combat
แบบลูกที่ชาน่าจะมีแบบ airdrop คูณ2นะเว้ยเพราะมันหลายแก๊งจัดเลย
เข้าที่อะไรนะ
แล้วหน้าไปเสนอ
ไว้ตามเพื่อนนี้รวมแลนเช็คชื่อหน่อยเร็ว จะ4 นาทีใครไม่มาโดนปรับ
เพื่อนผมแต่งตัวแป๊บ